งวดที่แล้วโดนเต็มๆเลยสามศูนย์จับข้าวสารมาได้
อืม
บอกถูกสามงวดแล้วเนี่ย
อ๋อ อืม
อ๋อค่ะ
สวัสดีครับวันนี้มาตามจะมาตามแนวทางของน้องพิธานะครับผมก็น้องพิธานี่เป็นเด็กเด็กอะไรนะครับผมที่ว่าจับข้าวสารแล้วมันเลขออกมาตรงๆเลยใช่ไหมครับงวดที่แล้ว
ใช่ค่ะ
ส่วนมากสิเป็นจับข้าวสารให้แม่นบ่ค่ะ
ใช่ค่ะ จับข้าวสาร
อืมน้องพิธานี่เป็นเด็กบุญเยอะหรือเปล่าเนาะแบบ
ใช่ค่ะคลอดก่อนกำหนดหกเดือน
อ๋อ
คลอดก่อนกำหนด บุญเยอะแข็งแรง
ครับ
จับข้าวสารให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายถูกสามงวดติดกันแล้วเนี่ย
อ๋อถูกกันเบิดเลยแม่นบ่
อืม
จ้ะ
ค่ะ
ครับ
ถูกกันหมดเลย
งวดก่อนน้องจับให้สามสิบเม็ดใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะสามสิบเม็ด
อืม
ป้ากับป้าก็ถูกห้าสิบบาท
อ๋อครับ
ค่ะ
โอ้น้องน่ารักเนาะ <laughs> น่ารักนะคิ้วคมเลยอัน
มอง งวดหน้าเดี๋ยวรอตามอีก
ครับ
อ๋อคือว่า
เดี๋ยวจะจับใกล้ๆวัน เดี๋ยวรอให้เอฟ
บ่ทันได้จับเนาะ
จ้า
ค่ะ
ครับ
ใกล้ๆมื้อจั่งสิจับอีกเทื่อหนึ่งบ่ค่ะ
ใช่จ้ะ
เมื่อกี้เห็นคุณแม่ของน้องพิธาบอกบอกว่าไงนะครับเมื่อกี้เนี่ยบอกว่าน้องจับให้ศูนย์สามแล้วทีนี้คุณแม่แล้วขาขาน้องพิธานี่ก็ไปโดน
ใช่จ้ะ
ข้าวที่เหลือ
ใช่ข้าวสารหก
อ๋อข้าวสารหกก็เลยตีเป็น
ก็เลยไปตีอีก
อ๋อ
ตีเจ็ดเก้าอีกเจ็ดสิบเก้าเม็ดอีกอ้าวถูกทั้งบนทั้งล่างที่นี่
อืม อ๋อ อ๋อครับ
อ๋อ คือเพิ่นเฮ็ดข้าวสารนี่ คละใส่กันอีกเป็นเจ็ดสิบเก้าเม็ดอีกแม่นบ่ค่ะ
จ้า
โอ้ ได้ทั้งบนทั้งล่าง
อืม
ทั้งบนทั้งล่างเลย
เลยค่ะ แม่นเนาะค่ะเนาะ
ใช่ไหมลูก
งวดนี้สิได้มาตามอีกเนาะค่ะ
งวดนี้ได้ตามอีกจ้ะติดตามอีกงวดนี้
อืม
ค่ะ แต่ว่าต้องอยู่ใกล้ๆมื้อก่อนแม่นบ่ค่ะ
ใกล้ๆวันก่อนจ้ะ
อืมถ้าถ้าเกิดว่าเรากำไว้แต่เนิ่นๆนี่มันจะมันจะเคลื่อนใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะมันจะเคลื่อน
อ๋อครับเดี๋ยวให้ เอฟ ซี กดรอนะครับผมรอตามแนวทางของน้องพิธาเนาะครับส่วนตัวพี่แป๊กนี่ฝันไหมครับ
จ้ากดรอ ก็ฝันอยู่จ้ะฝันว่าลูกสาวก็ก็ลูกเขยน่ะร้องไห้ก็เลยไปถามว่าเป็นอะไรร้องไห้คราวนี้ไอ้ลูกเขยก็บอกว่า
ครับ
มะปางน่ะ มันไอ้ตกเลือดพ่อไปดูในถังขยะเห็นแต่เป็นไอ้ก้อนเลือดน่ะ
อ๋อ
อยู่ในถังขยะน่ะแดงจ่อยเลย แต่พอดีมันจะเกณฑ์ทหารอีกวันที่ห้าเมษายนนี่สงสัยจะโดนใบแดงอีกแล้ววะ
ครับ อืม
แต่ว่าว่าจะซื้อตามอายุลูกสาววันที่ยี่สิบเก้ามีนานี่ครบสิบแปดสิบแปดปีแต่
อายุลูกสาว
สิบแปด
สิบแปดปีเนาะค่ะ
ใช่
อ๋อสิบแปดปีเต็ม
เพราะว่าใช่ เดี๋ยวแต่ว่าเดี๋ยวรอรอดูอีกที่หนึ่งก่อนว่าพิธานี่เขาจะจับข่าวสารได้เลขอะไรอีกนี่พิธาน้อยเนี่ย
อืม อ๋อส่วนใหญ่จะเป็นที่ซื้อก็เป็นซื้อเป็นของหลานนี่ใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะที่สืบเป็นของหลาน
อืมแม่นเนาะเข้ามาสองสามงวดติดแล้ว
ใช่จ้ะสามงวดแล้วเนี่ย
อืม
งวดนี้ให้อีกแหน่เด้อน้องหล้า
งวดนี้นายให้เนาะลูกเนาะ
<chuckles>
เอฟ ซี เขาจะได้ถูกเนาะลูกเนาะใช่ไหมครับ
อืม
นาย
นิ่ง <chuckles>
งง
อืม อ๋ออันที่นี้ของพี่แป๊กนี่เลขของพี่แป๊กนี่จะซื้อเป็นอายุของลูกสาวใช่ไหมครับ
ใช่หนึ่งแปดหนึ่งแปดแปดหนึ่งนี่แหละ
อืม หนึ่งแปดแปดหนึ่ง
แต่ว่าจะตามแปดเจ็ดเจ็ดแปดได้ชอบเลขชอบ แปดเจ็ดเจ็ดแปด
อืมครับ
ตามทุกงวดเลย
อืม แต่ว่าก็ตัวเดียวกันเดะค่ะ เพราะว่าบางคนก็ว่าเลขเจ็ดกับเลขหนึ่งนี่ตัวเดียวกัน
ใช่จ้ะ
อืม ครับ ซื้อซื้อแต่อายุของลูกสาวและอายุของลูกเขยนี่ซื้อซื้อไหมครับ
ลูกเขยนี่อายุ ยี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองนี่มันยี่สิบเอ็ดยี่สิบเอ็ด
อืมยี่สิบเอ็ด
สองมันจะเกณฑ์ทหารวันที่ห้าเนี่ย
เพราะว่าฝันเห็นทั้งทั้งทั้งลูกทั้งลูกเขยอ๋อครับ
ทั้งลูกเขยกับลูกสาว ร้องไห้ทั้งคู่เลย
ครับแต่ว่าคนที่ตกเลือดนั้นเป็นลูกสาว
ใช่
อ๋อ ก็จะเห็นเลือดนี่จะได้โชค
สาธุให้ถูกเด้อถูกถูกนำกัน
<chuckles> ครับ
หนึ่งแปดแปดหนึ่งเดี๋ยวรอดูพิธาก่อนพิธาเขาจะจับข่าวสารวันใกล้ๆวันนู่นแหละถึงจะได้หายจับอีก
ครับ แต่ว่าวันนี้ก็เอาแนวทางความฝันของพี่แป๊กไปก่อนเนาะ
จ้า
ครับ
เราก็กดรอไว้ก่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับให้ เอฟ ซี กดรอไว้เดี๋ยวจะมาตามน้องพิธากรรมข้าวสารนะครับผม
งวดที่แล้วนี่เข้าทั้งบนทั้งล่างเนาะค่ะ
ทั้งบนทั้งล่างเลยจ้ะ
อ๋อ เป็นเป็นจั่งใดเกาะค่ะ
อืม
แบบจับสองรอบบ่จ้า หรือว่าจั่งใดค่ะ
อืม
ก็จับรอบเดียวแหละแต่ว่าพอดีแม่เขาเอาวางไอ้ไอ้เม็ดข้าวสารไว้แล้วคราวนี้ขาน้องพิธาน่ะไปโดนก็เลยไปนับอีกเลยได้เจ็ดสิบเก้าเม็ด
อ๋อ
อ๋อได้ทั้งบนทั้งล่างเนาะ
ทั้งบนทั้งล่าง
รอบแรกนี่ได้สามสิบบ่ค่ะ
จ้ะรอบแรกพิธาเขาจับเองน่ะสามสิบแต่ขาน่ะไปโดนไอ้ข้าวสารที่แม่เขาวางไว้ พอดีมันหกเลยเจ็ดสิบเลยนับได้เจ็ดสิบเก้าเม็ด
อืมครับ
ทั้งบนทั้งล่าง
โอ้น้องนี่เป็นเด็กมีบุญเนาะ
จ้ะ
ครับ
นี่นะคลอดก่อนกำหนดหกเดือนนี่แข็งแรง
เออครับ
มีบุญ
โอ้แต่ก็แปลกเนาะคลอดก่อนกำหนดแต่ว่าก็ยังแข็งแรงเนาะ
ใช่แข็งแรง
ครับ
ค่ะ ก็สามงวดติดแล้วเนาะค่ะ
จ้ะสามงวดแล้ว
งวดนี้งวดที่สี่เนาะค่ะ
จ้ะรอดูงวดที่สี่
ครับ อันนี้ก็แนวทางความฝันของพี่แป๊กพี่แป๊กฝันว่าไงนะครับผมที่
ฝันว่าลูกเขยลูกสาวกับลูกเขยน่ะร้องไห้ก็เลยไปถามว่าเป็นอะไรร้องไห้ก็นี่เขาบอกว่ามาปางน่ะมันตกเลือด ก็พอไปดูเลือดในกล่องขยะน่ะก็เป็นเห็นแบบเป็นเลือดน่ะแดงจ่อยเป็นก้อนๆเลยน่ะ
อื
เองก็เลยว่าจะซื้อตามอายุลูกสาว
มครับ อ๋อก็ว่าแต่แต่ว่าของทางแอดมินนี่ตีไม่เป็นนะครับผมเพราะว่าผู้หญิงตกเลือดนี่จะตีเป็นยังไงนะครับผมให้ เอฟ ซี คอมเมนต์มานะครับผมแต่พี่แป๊กนี่ตั้งใจจะซื้อเป็น เลขอันอายุของลูกสาว
ใช่แต่ว่าวันที่ยี่สิบเก้าลูกสาวแต่อายุครบสิบแปด
อ๋อ อ๋อครับ
อืมค่ะ
ลูกสาวเกิดวันที่ยี่สิบเก้ามีนาสองห้าสี่เก้า
ครับ แล้วก็อายุของลูกสาวกับลูกเขยใช่ไหมครับ
ลูกสาวนี่อายุวันที่ยี่สิบเก้านี่ครบสิบแปดเต็ม
ครับ
แล้วก็ลูกเขยนี่น่ะจะอายุประมาณยี่สิบเอ็ดแหละ
อืมครับ
เพราะว่าจะเกณฑ์ทหารแล้ว
ครับ
วันที่ห้า
ก็คือมีเลขสามคู่เนาะค่ะ หนึ่งแปด
จ้ะ
เจ็ดแปด แล้วก็สองหนึ่งเนาะค่ะ
จ้ะ
อืมเจ็ดเจ็ดแปดนี่เป็นเลข
เลขชอบจ้ะเลขชอบ
อ๋อพี่แป๊กนี่ตามทุกงวดเลยใช่ไหมเจ็ดแปด
ตามทุกงวดเลยเจ็ดแปด
อืม
งวดเมื่อกี้ก็ตามเนาะค่ะเนาะแต่ว่ามันบ่ทันได้ออก
จ้ะงวดเมื่อกี้ก็ตามแต่ว่ามาซื้อตามไอ้หลานนี่เอง
อืม ค่ะ
หลานถูกทั้งบนทั้งล่างเลย
อ๋ออืมพี่แป๊กได้ซื้อตามที่หลานกำข้าวสารให้งวดก่อนไหมครับ
จ้ะ
โอ้ ถือว่าแม่นเลยเนาะน้อง
แม่นเลย
น้องพิธา เดี๋ยวให้ เอฟ ซี กดรอไว้นะครับผมแนวทางของน้องพิธาเดี๋ยวน้องพิธาเนี่ย จะมากำข้าวสารให้ประมาณวันที่เท่าไหร่ครับ
วัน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 หวยออกแหละแต่ว่าตอนเช้านั่นแหละ
อืมค่ะ
อืมครับ
เพราะว่าตอนบ่ายๆเดี๋ยว เอฟ ซี จะซื้อไม่ทันเนาะตอนตอนเช้านั่นแหละ
อ๋อ ครับ อืม เอ๊ะ
อือเสื้อเบอร์ยี่สิบสาม
สวัสดีครับน้องพิธาอ๋อ เสื้อเบอร์ยี่สิบสามน้อง
<chuckles>
เสือเบอร์ยี่สิบสามครับ
พิธาใส่เสื้อเบอร์ยี่สิบสาม ครับก็ขอขอขอบคุณนะครับผมสำหรับแนวทางขอบคุณครับ
น้องนอนแล้วเนาะค่ะเนาะ
จ้า
ขอบคุณค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นแนวทางของน้องพิธาเนาะค่ะ ทางช่องก็เป็นเพียงแนวทางเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยค่ะ แนวทางก็มีต่องวดไว้ก่อนเนาะค่ะ หนึ่งแปด เจ็ดแปด สองหนึ่ง เนาะค่ะ ส่วนเลขกำข้าวสารของน้องพิธาเนาะค่ะ จะมาตามให้วันที่ สิบหก มีนาคมนะคะ จะเป็นช่วงเช้าเนาะค่ะ ก็กดรอไว้ก่อนนะคะ เอฟ ซี ก็ให้มีโชคมีหมานำกันสุขุสุขคนเนาะค่ะ ทางช่องก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ค่ะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ